สองสามเก้า นับ สองเปลี่ยนค่ะสองสี่หนึ่งและสองสี่สาม สองสี่สามและเปลี่ยนค่ะสองสี่ห้า สองแสนสี่หมื่นห้าพันด้านในและสองสี่เจ็ด สองสี่เก้าเปลี่ยนค่ะสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแล้วค่ะสองห้าหนึ่งออนไลน์นับหนึ่ง สองห้าหนึ่งออนไลน์นับสอง สองห้าหนึ่งเปลี่ยนค่ะสองห้าสามนับหนึ่ง สองห้าสามค่ะนับสองและสองห้าสามนะคะนับ เปลี่ยนค่ะสองห้าห้าออนไลน์มานับหนึ่ง สองห้าห้าออนไลน์นับสองเปลี่ยนค่ะสองห้าเจ็ดนับหนึ่ง สองห้าเจ็ดนับสองและสองห้าเจ็ดที่หน้าลาน นับ เปลี่ยนค่ะสองห้าเก้าออนไลน์นับหนึ่ง สองห้าเก้าออนไลน์นับสอง สองห้าเก้าเปลี่ยนค่ะสองหกหนึ่งหน้าลานนับหนึ่ง
เปลี่ยน
สองหกหนึ่งหน้าลานนับสอง สองหกหนึ่งที่หน้าลาน นับ เปลี่ยนค่ะสองหกสามออนไลน์นับหนึ่ง สองหกสามออนไลน์นับสอง
ย้ำคันนี้เป็นตัวมิด
เปลี่ยนค่ะสองหกห้าออนหน้าลานนับหนึ่ง สองหกห้าหน้าลานนับสองและสองหกห้าที่หน้าลานนับเปลี่ยนค่ะสองหกเจ็ดออนไลน์นับหนึ่ง สองหกเจ็ดออนไลน์นับสองและสองหกเจ็ดเปลี่ยนค่ะสองหกเก้าหน้าลานนับหนึ่ง สองหกเก้าที่หน้าลานนับสอง สองหกเก้าที่หน้าลาน นับ สามค่ะจบที่ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน